สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีกระสุนปืน 40 มม. มาให้เพื่อนๆดู ที่เคยคุยกับเพื่อนๆไว้ในคลิปที่ผ่านมา อันนี้ครับ เป็นกระสุนหัวระเบิดขนาด 40 มม. ใหญ่มากครับ นี่เป็นหัวระเบิดครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระสุนลูกซอง 12 เกจ ส่วนนี้ก็เป็นกระสุนอาก้า 7.62 นี่ก็เป็น 9 มม. ครับ เอามาเปรียบเทียบครับ ดูความใหญ่ ผมว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนที่ใหญ่สุดแล้วครับ ในอาวุธยิงประทับบ่า ห้ามพลเรือนมีไว้ในครอบครองนะครับกระสุนแบบนี้ ถือว่าผิดกฎหมายครับ โทษจำคุกหนักครับ เพราะเป็นอาวุธสงคราม หากถ้าใครพบเห็นหรือเจอแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ หากพบเห็นมีแต่หัวแบบนี้ก็ห้ามไปแตะต้องนะครับ ห้ามไปขยับเคลื่อนย้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ถึงยิงออกไปแล้วถึงไม่ระเบิดแต่ก็พร้อมที่จะทำงานครับ เทียบครับนี่กระสุนปืนลูกซองถือว่าใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าครับ เป็นกระสุนของปืนยิงวิถีโค้งนะครับ M79 อันนี้ลูกใหม่กิ๊บเลยครับ อาวุธพวกนี้มีไว้ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเพียงเท่านั้นครับ ไม่มีการยิงให้ดูนะครับ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ส่วนรูปเดี๋ยวผมจะส่วนรูปและก็ปืนที่ใช้คู่กับกระสุนชนิดนี้ผมจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ